ต่อเนื่องกันที่ประเทศจีนค่ะที่ล่าสุดตอนนี้รัฐบาลจีนได้อนุมัติแผนรวมตลาดหุ้นแล้วก็ไปรวมตลาดหุ้นระหว่างตลาดหุ้นเซินเจิ้นแล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศจีนซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาของปีที่แล้วก็มีการรวมตัวกันของตลาดเซี่ยงไฮ้และตลาดฮ่องกงไปแล้วแหละค่ะ ปัจจุบันตลาดหลักทรัพย์เซินเจิ้นรวมกระดานซื้อขายบริษัทเทคโนโลยีและบริษัทขนาดเล็กไว้ด้วยบางครั้งก็มีปริมาณการซื้อขายรวมสูงกว่าตลาดเซี่ยงไฮ้และดัชนีเซินเจิ้นคอมโพสิตเพิ่มขึ้น สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อปีก่อนเพิ่มขึ้น สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปีด้วยนักวิเคราะห์ของธนาคารแห่งประเทศจีนซึ่งก็เป็นธนาคารพาณิชย์มองว่าการรวมตลาดหุ้นสองแห่งเข้าด้วยกันจะช่วยเร่งการยกระดับตลาดหลักทรัพย์เอแชร์ของจีนซึ่งก็หมายถึงตลาดเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้นให้เป็นสากลเร็วขึ้นแล้วก็จะมีผลระยะยาวอย่างมีนัยสำคัญต่อสภาพคล่องรวมไปถึงรูปแบบการลงทุนภายใต้นโยบายปฏิรูปการเงินของจีนด้วยทางการจีนยกย่องแผนการค้าหลักทรัพย์ข้ามตลาดเซี่ยงไฮ้ฮ่องกงว่าเป็นการเปิดตลาดหลักทรัพย์จีนกับโลกภายนอกเพราะว่าเปิดให้นักลงทุนต่างชาติถือหุ้นบริษัทจีนและยังเป็นการปูทางให้มีการแลกเปลี่ยนเงินหยวนได้อย่างเสรีอีกด้วยแหละค่ะ